อันนี้ใครเริ่มก่อน
ฮะ
หมวดสัตว์นะใครเริ่มก่อน
เอาหนูก่อนก็ได้ อ่าสีเหลืองเลื้อยเลื้อย
งู
งูอะไร
งูอะไรอะ งูเหลือม
<laughs> เออ อ่า อ่าตัวใหญ่ๆเหมือนจำพวกเมื่อกี้เนี้ยแต่ตัวใหญ่มาก
อนาคอนดา
เออ อ่ามีขาเยอะๆตัวเล็กๆเออ
ตะขาบ
อ่าอยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ
ปลา
เออปลา
ปลาอะไร ปลาบู
เฮ้อที่เธอชอบกินอ่ะ
ปลาซิว
มันไม่ใช่
ปลาทับทิม
เลย ไม่ใช่เธอชอบกินอะไรเธออยากเธอชอบให้แม่เธอกินเป็นคนเดียวในบ้านเรา
ปลาทู ปลากระป๋อง
ในบ้านเรา ไม่ใช่ในบ้านเราเธอกินเป็นคน
ปลาอะไรปลาทูน่า
ที่ดิบที่ดิบ
อะไรปลาแซลมอน
ที่มันดิบที่มันเออ อ่าสัตว์สีเขียวตัวใหญ่ ใหญ่ที่มันดึกดำบรรพ์แล้วอ่ะทุกวันนี้ไม่มีสัตว์นี้อยู่จริงไม่ใช่อีกตัวหนึ่ง
แมมมอส
เรียกอีกอย่างหนึ่งชื่อภาษาอังกฤษ ตัวใหญ่ๆ
อะไรตัว
กินผักกินเนื้อกินอะไรอย่างเงี้ย
ไดโนเสาร์
อีกชื่อหนึ่ง ไปแล้ว
ไดโนเสารัสไดโนเสารัส
อ่าใช่อีกชื่อหนึ่งอ่าคอยาวๆมีลาย
อะไรอ่ะ ยีราฟ
เออ อ่ามีเขายาวๆเออ
กวาง
โอ้ยข้าม หมดเวลา
หมดเวลา ตัวอะไรที่ ลามะคือ
อืม
ลามะคืออะไร
ไม่รู้
ไหน
เนี่ยอันเนี้ย
รีเทคคืออะไร
ทีเล็ก
อ๋อทีเล็ก
อ่ะอ่ะไปข้าม ไปของแม่มาแม่บ้าง วิลุ้น
ตัวเขียวเขียว
ตัวเขียว
ถ้าอย่างนี้
ๆหนอน
ไม่ใช่
ชิเมเจอได้
ไม่ใช่ที่มันจะได้มันมีขาเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็ข้าวเนี่ยทำอย่างเงี้ย
<laughs> อย่างเงี้ย ตั๊กแตน
เออ
ตำข้าว ยีราฟ
ไม่ใช่จมูกยาวๆถูกต้อง
ช้าง
ค่อยๆเอาลง อันนี้ข้ามไม่อยู่ ข้าม
<laughs> ข้ามต้องขึ้นข้างบนเหรอ
หู ยาวๆแล้วแต่สายพันธุ์ว่าจะหูตั้งหรือหูอันนี้
กระต่าย
ถูกต้อง แบะ
แพะ
ก็ ก็มันจะเกาะอยู่ตรงหมา เกาะอยู่กับหมา
เห็บ
ถูกต้อง ตัวสีม่วงๆนิดนึง ตัวใหญ่ๆ สีออกสีม่วงๆถูกต้อง
ฮิปโป
อันนี้ไม่รู้ เอ้า เอองูอะไร งูอันนี้คืออ่างใช่ไหมแล้วก็ รุบลงไป
งูหลาม
งูอะไรงูจงอะไรงูจง
งูจงอาง
เอ้ยนกอะไรนก
นกหัวขวาน
ไม่ใช่นกอะไรนกอยู่อย่างเงี้ย
นกฮูก
นก นกเอี้ยงเอาหมดเวลาเนี่ยอันอัน
อันนี้แม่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 จะไม่ได้ใช่ไหมอันเมื่อกี้เนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่แม่ไม่ได้ใช่ไหม
แต่แม่
แปลว่าแม่คะแนนน้อยกว่าหนูดิ
อืม
กั้ง
อันนี้กั้งข้ามใช่เออไอ้กั้ง
เออใช่ไหมกั้งข้ามนกเอี้ยงแม่ได้แปดเธอได้เก้าโอเคไปละบ๊ายบาย